สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับปัญหารถ Mazda 2 ดีเซลนะครับ หลังจากใช้งานเกือบๆจะ 200,000 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 190,000นะฮะ ก็ระบบก็เริ่มมีปัญหาครับ มากัน เป็นออปชันเลย นะฮะ ไฟเครื่องโชว์ DPF สามเหลี่ยม แล้วก็ iStop นะครับ จากที่ผมได้ไปไล่ดูคลิปใน YouTube มานะครับ เพราะว่า อาการเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถเดาได้เลยว่า capacitor หรือว่าตัวเก็บประจุไฟฟ้า เสียนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะ เปลี่ยนหรือว่า จะตัดระบบไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการนะครับว่า สังเกตยังไงนะครับ ว่า capacitor กำลังจะเสีย นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ ขับ Mazda 2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือว่าเบนซินนะครับ ก็ ถ้าเลขไมล์แสนต้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ควรจะระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ มันจะติด แป๊บเดียวแล้วก็มันก็จะดับเองครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ มันติด เดี๋ยวลองไปฟังเสียงนะ เห็นไหมครับ ยังไม่ทันที่จะ ลงไปดูในห้องเครื่องเลย ปรากฏว่ามันดับซะก่อน เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะ ดับครับ แล้วก็สงสัยอีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คือ เทอร์โบ ใบพัดเทอร์โบน่า จะหักหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เบื้องต้นผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่สองอย่างนี้นะครับ คือแบตเตอรี่ก็ ยังดีอยู่ เดี๋ยวเรา ลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่า ได้ไหม เห็นไหมครับมันดับเอง ถือว่าอาการหนักเลยนะครับ ไอตัว capacitor เนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยนะครับ ก็ อยู่ที่ 20,000 นะครับยังไม่รวมค่าแรงค่าบริการต่างๆนะครับส่วนเทอร์โบเนี่ยน่าจะหลายตังค์อยู่ ก็ต้องให้ช่างมาเช็คก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเทอร์โบหรือว่า capa นะครับ แต่เท่าที่ไปไล่ดู รีวิวใน YouTube จากช่างต่างๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าอาการแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะฟันธงไปทาง capacitor มากกว่านะครับแต่ว่าผมก็มีอาการที่เร่งไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็เครื่องกระตุก นะฮะ ก็ผมก็ไม่ทิ้งประเด็นเรื่องเทอร์โบนะครับ ฝนตกนี่ขอปิด ฝา กระโปรงรถก่อน นะครับถ้าใครใช้รถMazda รุ่น Sky Active อยู่นะครับ ก็แล้วก็มีเลขไมล์ เกินแสนโลเลยนะฮะหรือว่าแสนต้นๆอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าควรจะระวังให้มากๆนะครับเพราะว่าไอตัว capacitor เนี่ยมันไม่มีอะไรเตือนนะครับ มันจะดับมันก็ดับเลย นะครับแต่มันจะมีแค่เตือนเสียงเครื่องยนต์ ผิดสังเกตนิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากนั้นก็ดับเลย นะครับมันเสี่ยงที่เราจะต้องจอดกลางทางนะครับแล้วถ้าสมมุติว่า มันไปดับไอ้ตรงที่ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตรายนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้หญิงนะฮะก็ มันก็เสี่ยงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า จะแนะนำยังไงดีอะเพราะผมเองก็ ไม่มีวิธีเหมือนกัน นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าผมแก้ไขปัญหาจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่า ตัดดีหรือว่าเปลี่ยนดีนะครับเพราะว่ามันก็มีอะไรมือสองอยู่ แต่ผมก็กำลังตัดสินใจว่า จะเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปของผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ